สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจาก สฬายตนวิภังคสูตรกันนะคะ ซึ่งเป็นพระสูตรที่สำคัญมากๆเลยว่าด้วยช่องทางการรับรู้ 6 ทางของเรา หรือที่เรียกว่าอายตนะภายใน 6 นะคะ ก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจค่ะ เนื้อหาส่วนนี้เนี่ยมาจากคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ที่วัดเชตวัน เป้าหมายการคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจกันว่า กระบวนการรับรู้ผ่านตาหู จมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับที่มาของความสุขความทุกข์ในชีวิตเราได้ยังไง ตามที่พระสูตรนี้ท่านชี้ทางไว้อะค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับผม เพราะว่ามันเหมือนพาเราไปสำรวจ แก่นกลางของประสบการณ์มนุษย์เลยนะ คือการที่เรารู้แล้วก็เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง หรือว่าไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริงเนี่ย เกี่ยวกับกลไกการรับรู้ของเราเอง มันส่งผลต่อชีวิตเราโดยตรงเลยครับ
อืมค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ พระสูตรท่านพูดถึงกรณีที่คนเราไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องของตา หรือจักษุแล้วก็รูปหรือสิ่งที่ตาเห็น รวมไปถึงจักษุวิญญาณ คือการรับรู้ทางตา จักษุสัมผัส คือการกระทบกันทางตา แล้วก็เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆที่มันเกิดตามมา พอเราไม่รู้ไม่เห็นตามจริงแบบนี้แล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ครับ ผลที่ตามมาโดยตรงเลยนะครับ คือเกิดความกำหนัด หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือความติดใจ ความพอใจ ความยึดติดในองค์ประกอบทุกอย่างที่ว่ามานั่นแหละครับ ทั้งตารูป การรับรู้ สัมผัส เวทนา พอเราติดใจมันมากๆเข้า บวกกับความไม่รู้จริง หรือความหลงที่เรียกว่าโมหะเนี่ยนะฮะ ก็เลยทำให้มองเห็นแต่ แง่มุมดีๆของมัน หรือที่เรียกว่าคุณของมัน ซึ่งอันนี้แหละครับที่ทำให้สิ่งที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้ามันพอกพูนหนาแน่นขึ้นในใจเรา
อุปาทานขันธ์ห้านี่พอจะขยายความนิดนึงได้ไหมคะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย
อ๋อ ได้ครับ อุปาทานขันธ์5ก็คือการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นนะครับ ว่าส่วนประกอบ 5 อย่างของชีวิตเรา คือรูปธรรม หรือร่างกายเราเนี่ย แล้วก็เวทนาคือความรู้สึก สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งต่างๆ แล้วก็วิญญาณคือการรับรู้ ไปยึดว่าทั้ง 5 อย่างเนี้ยเป็นตัวเราเป็นของเราอย่างแท้จริง ความยึดมั่นตรงนี้แหละครับ คือปัญหา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพอยึดปุ๊บว่าเป็นเราเป็นของเรา มันก็เลยมีผลกระทบตามมาอีก
ใช่ครับ มันก็จะไปสร้างสิ่งที่เรียกว่าตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ขึ้นมาอีก คือความอยาก ความทะยานอยากที่มันผูกติดอยู่กับความเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆนะครับ สุดท้ายปลายทางก็คือความทุกข์ ซึ่งมันแสดงอาการออกมาได้หลายแบบเลย ทั้งความโกรนกระวายใจ ความเดือดร้อนใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกแบบร้อนรุ่มทั้งทางกายแล้วก็ทางใจเลยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือพระสูตรไม่ได้บอกว่า ตัวรูปหรือเสียง หรือสิ่งภายนอกต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาในตัวมันเองนะ แต่ท่านชี้ไปที่ความไม่รู้ของเราต่างหาก ที่ไปสร้างความกำหนัดความผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเอง เหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมอง จากที่เราอาจจะเคยโทษสิ่งภายนอก มาเป็นการพิจารณาภายในใจเราเอง
ฟังดูคุ้นๆกับสภาวะที่หลายคนน่าจะเคยเป็นนะคะ เวลาเรายึดติดกับอะไรมากๆ แล้วพอไม่ได้ดั่งใจ มันจะร้อนรนขึ้นมาจริงๆ ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าความไม่รู้เกี่ยวกับตาเนี่ยมันสร้างปัญหาได้ยังไง ที่น่าสนใจคือพระสูตรมองว่ากลไกนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การมองเห็นอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะเป็นรูปแบบสากลของการรับรู้เลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ หลักการเดียวกันเป๊ะเลย คือการไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับกลไกการรับรู้เนี่ย มันนำไปสู่ความกำหนัด แล้วก็ทำให้อุปาทานขันธ์พอกพูน เกิดตัณหา สุดท้ายก็เป็นความทุกข์ กระบวนการนี้ถูกนำมาอธิบายในลักษณะเดียวกันกับการรับรู้ผ่านช่องทางอื่นๆทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหูหรือโสตะกับเสียง จมูกหรือฆานะกับกลิ่น ลิ้นหรือชิวหากับรสชาติ กายกับสิ่งที่มาสัมผัสกาย หรือโผฏฐัพพะ ไปจนถึงใจหรือมโนกับเรื่องราวที่ใจเราคิดนึก หรือธรรมารมณ์ คือไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันกระบวนการเหล่านี้เนี่ย ผลลัพธ์ก็ลงเอยที่ความทุกข์ทางกายทางใจ ในรูปแบบที่คล้ายๆกันหมดเลยครับ
เอาล่ะค่ะ พอเห็นภาพฝั่งของความไม่รู้แล้ว ทีนี้เราลองพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งบ้าง ถ้าหากว่าคนเรารู้และเห็นตามความเป็นจริงเกี่ยวกับตา หู จมูก ลิ้น กายใจ แล้วก็สิ่งที่รับรู้เหล่านี้ล่ะคะ ผลจะเป็นยังไงคะ
ครับ เมื่อเรารู้เห็นตามความเป็นจริง คือเห็นทะลุไปถึงธรรมชาติแท้ๆของมันแล้วเนี่ยนะฮะ จะเกิดผลตรงกันข้ามเลย คือจะไม่กำหนัด ไม่ติดใจ ไม่หลงไหลในตา ในรูป ในการรับรู้ทางตาในการกระทบ หรือแม้แต่ในความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะอะไร เพราะเมื่อไม่กำหนัด ไม่ลุ่มหลงแต่กลับมองเห็นโทษของมันหรือข้อเสีย ข้อจำกัดความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของสิ่งเหล่านั้น ไอตัวอุปาทานขันธ์ห้าหรือความยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็จะค่อยๆคลายลงไม่พอกพูนต่อไปครับ
เอ๊ะ แต่การที่บอกว่าไม่กำหนัดหรือไม่ติดใจนี่ ฟังดูเหมือนจะทำให้ชีวิตมัน จืดชืดหรือเปล่าคะ การไม่พอใจในอะไรเลย มันจะต่างจากการเป็นคนแบบไร้อารมณ์ความรู้สึกไปเลยได้ยังไงคะ ในมุมมองของพระสูตรนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในมุมมองของพระสูตรเนี่ย การไม่กำหนัดไม่ใช่การกลายเป็นคนเย็นชาไร้ความรู้สึกนะครับ แต่เป็นการมีปัญญาเข้าไปรู้เข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ทำให้เราไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ไม่ตกเป็นทาสของความชอบความชัง เรายังรับรู้สุขทุกข์ได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าใจมันไม่ยึดติด ทำให้ใจเป็นอิสระและก็สงบสุขอย่างแท้จริงได้
ผลที่ตามมาคือ จะสามารถละตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ได้ คือละความอยากที่มันผูกมัดเราไว้กับความทุกข์ ละความเพลิดเพลินในแบบที่ทำให้เราลุ่มหลงได้ สามารถดับความกระวนกระวาย ความเดือดร้อน ความเร่าร้อนทั้งทางกายและทางใจลงได้ แทนที่จะเป็นทุกข์ ก็จะกลายเป็นผู้ที่ได้เสวยสุขทางกายและสุขทางใจที่มันประณีตกว่าสงบกว่าครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าการรู้ความจริงเกี่ยวกับกระบวนการรับรู้ของตัวเองนี่แหละ คือกุญแจสำคัญเลย ที่จะพลิกจากทุกข์ให้เป็นสุขได้
ถูกต้องครับ และการรู้เห็นตามเป็นจริงแบบเนี้ยไม่ใช่แค่ทำให้ความสุขขึ้นเฉยๆนะครับ แต่มันยังเป็นฐานให้องค์ประกอบของอัฏฐังคิกมรรคหรือมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเปรียบเสมือนแผนที่หรือแนวทางปฏิบัติ 8 ประการ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงวางไว้เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจและความสงบสุขที่แท้จริงนะครับ มันจะค่อยๆ เจริญบริบูรณ์ขึ้นมาเอง
มรรคมีองค์ 8 นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ พอจะทบทวนสั้นๆ ให้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้ครับ หลักๆเลยก็คือ สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง คือคิดจะออกจากกาม คิดไม่พยาบาท คิดไม่เบียดเบียน สัมมาวายามะ คือความพยายามที่ถูกต้อง สัมมาสติ การระลึกรู้อย่างต่อเนื่อง และสัมมาสมาธิ คือการมีจิตตั้งมั่น เป็นสมาธิที่ถูกต้อง นอกจากนี้องค์ประกอบด้านการกระทำคือ สัมมากัมมันตะ การกระทำทางกายที่ถูกต้อง สัมมาวาจา การพูดที่ถูกต้อง และสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ก็จะบริสุทธิ์ดีงามตามไปด้วยครับ มันไม่ใช่แค่หลักการลอยๆนะครับ แต่เป็นทักษะที่เราต้องฝึกฝนในชีวิตประจำวันเลย ตั้งแต่ความคิดไปจนถึงการกระทำของเรา
ค่ะ แล้วพอแนวทางปฏิบัติ 8 อย่างนี้ค่อยๆ เจริญขึ้น มันจะนำไปสู่อะไรต่อคะ
ครับ เมื่อมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นเหมือนเส้นทางหลักเนี่ย มันเจริญเต็มที่แล้ว ก็จะส่งผลให้ธรรมะกลุ่มอื่น ๆ ที่เป็นเหมือนเครื่องมือสนับสนุนการเดินทาง หรือเป็นองค์ประกอบของการตรัสรู้นะครับ พัฒนาเต็มที่ตามไปด้วย เช่น สติปัฏฐาน 4 ฐานที่ตั้งของสติ สัมมัปปธาน 4 ความเพียร 4 อย่าง อิทธิบาท 4 หนทางสู่ความสำเร็จ อินทรีย์ 5 พละ 5 และก็โพชฌงค์ 7 องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ ธรรมะสองอย่างที่จะทำงานคู่กันไปครับ คือสมถะหรือความสงบ ความนิ่งของจิต กับวิปัสสนา คือปัญญาที่เห็นแจ้งในสภาวะความเป็นจริงของสิ่งต่าง
สมถะกับวิปัสสนาสองคำนี้ได้ยินบ่อยค่ะ แต่บางทีก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ รบกวนช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่ามันต่างกันแล้วก็ทำงานร่วมกันยังไงคะ
อ๋อ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมถะเนี่ยเปรียบเหมือนการทำให้น้ำในแก้วที่มันขุ่นๆ เพราะมีตะกอนฟุ้งกระจายอยู่ ให้มันค่อยๆ นิ่งลง จนตะกอนมันนอนก้น น้ำก็เริ่มใสขึ้น จิตที่สงบก็เป็นแบบนั้นแหละครับ ส่วนวิปัสสนาก็คือปัญญาที่เกิดขึ้นเมื่อน้ำมันใสแล้วทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในน้ำหรือเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงได้อย่างชัดเจน ทั้งความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ทั้งสองอย่างนี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ จิตที่สงบเป็นฐานให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง แล้วปัญญาเห็นแจ้งก็ช่วยทำให้จิตสงบและมั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกครับ
อ๋อ ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วในพระสูตรนี้ท่านมีการสรุปไว้ไหมคะว่า เมื่อเรามีปัญญาเห็นแจ้งแล้วเนี่ย เราควรจะทำอะไรกับธรรมะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องบ้าง
มีการจำแนกไว้ชัดเจนเป็น 4 กลุ่มเลยครับ ตามหน้าที่ที่เราควรจะปฏิบัติต่อธรรมะนั้นๆ ด้วยปัญญาอันยิ่งหรือความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็คือ 1. คือธรรมที่ควรกำหนดรู้หรือปริญเยยธรรม อันนี้ก็คืออุปาทานขันธ์5ที่เราพูดถึงไปตอนต้นนั่นแหละครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หน้าที่ของเราคือต้องทำความเข้าใจมันตามความเป็นจริงว่า มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา มันแค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป 2. คือธรรมที่ควรละหรือปหาตัพพธรรม หัวใจสำคัญก็คืออวิชชา หรือความไม่รู้ความจริง กับภวตัณหา คือความทะยานอยากในภพ อยากมี อยากเป็น อยากคงอยู่ตลอดไป เพราะสองตัวนี้คือรากเหง้าของทุกข์ที่เราต้องถอนออก 3. คือธรรมที่ควรเจริญหรือภาเวตพธรรม อันนี้ก็คือสมถะ ความสงบ และวิปัสสนา ความเห็นแจ้งที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละครับ เราต้องฝึกฝนพัฒนาให้มันมากขึ้น 4. สุดท้ายคือธรรมที่ควรทำให้แจ้ง หรือสัจฉิกาตปธรรม เป้าหมายสูงสุดก็คือวิชชา คือความรู้แจ้งที่จะมาแทนที่อวิชชา และวิมุตติคือความหลุดพ้น จากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการจัดกลุ่มธรรมะตามหน้าที่ที่ต้องทำกับมันเลยนะคะ ทีนี้ขอกลับไปที่เรื่องอายตนะอีกครั้งนะคะ หลักการทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่เรื่องการรู้หรือไม่รู้ ความทุกข์ ความสุข การเจริญมรรคไปจนถึงหน้าที่4อย่างนี้ ทั้งหมดนี้ก็ใช้ได้กับอายตนะสุดท้าย คือมโนหรือใจด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย พระสูตรได้ย้ำหลักการนี้อีกครั้งอย่างชัดเจน กับใจหรือมโน สิ่งที่ใจรับรู้หรือคิดนึกคือธรรมารมณ์ การรับรู้ทางใจคือมโนวิญญาณ การกระทบทางใจคือมโนสัมผัส และความรู้สึกหรือเวทนาที่เกิดจากมโนสัมผัสนั้น การรู้ความจริงเกี่ยวกับกลไกทางใจ ซึ่งต้องบอกว่ามันซับซ้อนและก็รวดเร็วมากๆเนี่ยนะครับ ก็นำไปสู่ผลแบบเกี่ยวกันเลย คือไม่กำหนัด ละตัณหา มีความสุขทั้งกายใจ แล้วก็ทำให้มรรคมีองค์ 8 เจริญบริบูรณ์ และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การปฏิบัติหน้าที่ 4 อย่างคือ รู้สิ่งที่ควรรู้ ละสิ่งที่ควรละ เจริญสิ่งที่ควรเจริญ และทำให้แจ้งสิ่งที่ควรทำให้แจ้งได้เหมือนกันครับ ใจนี่ถือเป็นประตูที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผม
ค่ะ สรุปจากการที่เรามาเจาะลึกสฬายตนวิภังคสูตรในวันนี้ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็อยู่ที่การรู้หรือไม่รู้ความจริง เกี่ยวกับกลไกการทำงานของตา หู จมูก ลิ้น กาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใจของเรานี้เอง ที่เป็นตัวตัดสินว่าจะนำไปสู่ความทุกข์หรือความสุขในชีวิตเรา
ถูกต้องเลยครับ ถ้าสรุปสั้นๆก็คือ ความไม่รู้ความจริงเนี่ย มันพาไปสู่ความยึดติด คือกำหนัดหรืออุปาทาน แล้วก็ไปก่อเกิดความอยากหรือตัณหา ซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์นานาประการ ทั้งทางกายและทางใจ แต่ในทางกลับกัน การรู้เห็นตามความเป็นจริง คือการมีปัญญาเข้าไปเข้าใจธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้น ทั้งคุณและโทษตามที่มันเป็นจริง ๆ ก็จะนำไปสู่การไม่ยึดติดหรือไม่กำหนัดทำให้เราละความอยากหรือตัณหาได้ ผลก็คือเกิดความสุขที่แท้จริง และก็ยังเป็นการเปิดทางไปสู่การพัฒนาปัญญาผ่านอริยมรรคมีองค์8จนกระทั่งบรรลุเป้าหมายสูงสุด คือวิชชา หรือความรู้แจ้ง และวิมุตติ คือความหลุดพ้นนั่นเองครับ
ต่อเนื่องกับประสบการณ์ตรงของเราทุกคนจริง ๆ นะคะ ทิ้งท้ายนี้ก็มีคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเมื่อการรู้เห็นตามความเป็นจริง เกี่ยวกับตา หู จมูก ลิ้น กายใจ และสิ่งที่มันรับรู้เนี่ย เป็นกุญแจสำคัญในการดับทุกข์แล้วก็สร้างสุขอย่างแท้จริง ตามที่พระสูตรนี้ได้ชี้แนะไว้ คำถามคือ ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะเริ่มฝึกฝนการสังเกต แล้วก็ทำความเข้าใจกระบวนการรับรู้ของตัวเอง เพื่อค่อยๆ หัดมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง โดยที่ไม่ถูกความชอบ ความชัง หรือความยึดติดต่างๆ เข้ามาครอบงำได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ